สวัสดีค่ะ นางสาวกนกรัชชากองมานะคะ ผู้จัดการฝ่ายสื่อสารองค์กรบริษัท KUMWELL คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนค่ะสำหรับภายในงานก็รู้สึกว่าได้เจอกับเทคโนโลยี แล้วก็นวัตกรรมขององค์กรต่างๆ เยอะแยะมากมายเลย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งงาน Expo ที่น่าสนใจในปีนี้เลยค่ะ ค่ะ และสำหรับในส่วนของงานนี้นะคะ ทาง KUMWELL ของเราค่ะ ก็ได้นำเสนอนวัตกรรมแจ้งเตือนภัยฟ้าผ่าอัจฉริยะนะคะ หรือ KUMWELL Lightning Warning System นั่นเองค่ะสำหรับระบบแจ้งเตือนภัยฟ้าผ่าอัจฉริยะของเรานะคะ แน่นอนค่ะ คนที่จะได้ประโยชน์ ก็คือคนที่ต้องดูแลชีวิตและทรัพย์สินผู้อื่นนั่นเองค่ะสำหรับ reference ลูกค้าโครงการที่ได้ใช้บริการกับทาง KUMWELL แล้วนะคะ ก็จะมีทั้งโรงเรียนเอกชน โรงเรียนนานาชาตินะคะทั้งในและก็ต่างประเทศเลย ใครที่กำลังมองหา solution ในการแก้ปัญหาให้กับองค์กรหน่วยงานของคุณนะคะ หรือว่าอยากจะพัฒนาองค์กรพัฒนาหน่วยงานของคุณในงานนี้ก็มีทั้งเทคโนโลยี แล้วก็นวัตกรรมใหม่ๆเยอะแยะมากมายที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ